สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องมานะ แล้วก็ FC คุณครูแมวเหมียวนะคะ มื้อนี้เช้าวันจันทร์ที่ 4 กันยายน 2566 เนาะค่ะ เป็นมื้อที่หลายๆ คนก็รอคอยอีกมื้อหนึ่งนะคะ มื้อนี้ก็จะมีการถ่ายทำ MV นะคะ ของน้องมานะในเพลงเก็บคำพ่อห่อใส่กระเป๋า พ่อๆ แม่ๆ ก็สิตื่นเต้น บางคนก็ลุ้นเชียร์กับบักหล้าว่า สิมีผู้ใดมาร่วมแสดง MV นำแน่ สิมีเรื่องราวเป็นจั่งใด บักหล้ามานะสิแสดงออกมาได้ซีนอารมณ์ขนาดใดเนาะค่ะเนาะ กะฝนฟ้ากะครึมๆ เนาะค่ะ เมื่อคืนก็ตกเบิดคืนนะคะ ก็ให้กำลังใจว่ามื้อนี้ขอให้อากาศปลอดโปร่งโล่งเย็นสบาย เห็นบ่คะ อยู่หลังฉากที่คุณครูแมวเหมียวยืนเนี่ย อยู่เฮือนเนาะ อยู่เฮือน มันก็จะเป็นร่มรื่นนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ไฟก็ดับนะพี่น้องเอ้ย ไฟก็ดับก็เพิ่งมานะคะ เพิ่งมาก็มาทักทายกับพ่อๆ แม่ๆ นำกัน เพื่อให้กำลังใจบักหล้าว่า ให้การแสดงมื้อนี้ราบรื่นนะคะ ให้สมกับที่พ่อๆ แม่ๆ รอคอย อีกบ่ดนบ่นานเฮาก็สิได้ซอยกันเชียร์ซอยกันแชร์เนาะ ตอนนี้บักหล้าก็อยู่เฮือน ถ้าทีมงานที่เพิ่นจะลงมา เห็นเพิ่นนัดกันไว้ว่าประมาณ 11 นาฬิกานะคะ เอา รอลุ้นรอเชียร์นำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คุณครูแมวเหมียวถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะไปให้กำลังใจคือกันเนาะค่ะ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนว่าสิไปได้บ่ เพราะว่าติดธุระเนาะ พาคุณยายไปหาหมอนะคะ ก็รอเบิ่งถ้าเกิดมีเวลา หรือเพิ่นเข้ามาในตัวเมืองก็จั่งสิได้เจอได้พ้อกัน ก็ขอเป็นกำลังใจ อีกอย่างก็บ่อยากไปจุนจ้านเพิ่นเด้ อยากให้เพิ่นทำงานแบบสบายๆ ไปพ้อกันก็บ่ได้หยังก็อาจจะไปรบกวนเพิ่นก็ได้นะคะ ก็ได้ให้กำลังใจอยู่ห่างๆ แบบนี้แหละเนาะค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เนาะ รอเบิ่งตามช่องทางยูทูบของอาเพิ่นแน่ ของครอบครัว หรือทางทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็เพิ่นก็สิถ่ายทอดให้เฮาได้เบิ่งได้ชมนะคะ แล้วก็ฝากความคิดฮอดเนาะค่ะ หาน้องอุ๋งอิ๋งนำได้ คุณครูก็เฝ้าเบิ่งคลิปของพ่อแม่ <laughs> อุ๋งอิ๋ง เห็นเพิ่นหยังก็ลัดซื้ออาหารยามเช้าเนาะค่ะ ซื้ออาหารรถพุ่มพวง แต่เก่ามันก็เป็นบอกว่าเป็นลูกค้าประจำ ก่อนจะเข้าหมู่บ้านก็เป็นร้านแรก เป็นเฮือนหลังแรกแม่นบ่คะ ที่รถต้องจอด ก็ซื้อ ก็เป็นการทบทวนความทรงจำเดิมๆ คู่มื้อนี้มันบ่ค่อยได้อยู่เนาะ พ่อๆ แม่ๆ แม้กระทั่งน้องหญิงก็เดินทางตระเวนตะล่อนตะล่อนกับการแสดงแม่นบ่คะ ออกแสดงนำกันซุมื้อซุคืน กะมาอยู่บ้านแล้วก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ เนาะค่ะ ซื้ออาหารคือเก่า เพราะวิถีชีวิตของคนอีสาน จั่งใดจั่งใดก็ยังคือเก่าเนาะ ถิ่นฐานบ้านเกิด การดำรงชีวิตในแต่ละมื้อแต่ละเว็นมันก็บ่ได้แตกต่างไปจากเก่า กลับมาบ้านทุกอย่างก็กลับมาคือเก่า เห็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนา อากาศดีๆ ทางศรีสะเกษก็อากาศดีนะคะ ฝนก็ตกเนาะค่ะ ข้าวนาก็เขียวขจี บรรยากาศนี่ โอ้ สุดยอดเลย หมูหมากาไก่เป็ดต่างๆ แม้กระทั่งไอ้เจ้าโด้เนาะ น้องดุกดิกก็มีความสุข เพราะเจ้าของเฮือนกลับมา ถือโอกาสที่ให้น้องอุ๋งอิ๋งได้พักผ่อน เพิ่นก็บ่พักผ่อนดอก บ่หลับบ่นอน มีไลฟ์สดแหน่ โทรหาบอสโจ ฮ้องเพลงภาษาอังกฤษ แถได้ทุกรายการ ในน้องอิ๋งนี่คือเป็นคนหยังก็ร่าเริงนะคะ เป็นคนสนุกสนานเนาะ คุยภาษาอังกฤษกับพ่อกับหยังก็ทั้งเว้าทั้งหัวเจ้าของเนาะ ก็เบิ่งก็ม่วนได้ล่ะ เห็นเพิ่นคุยโทรศัพท์กันได้ ให้ฮ้องเพลงภาษาอังกฤษก็ฮ้องได้ <laughs> นะคะ ไปได้ทุกงานก็ต้องยอมเด้ ยอมในความทะเล้นของเพิ่นเนาะค่ะ นี่ก็คือสีสันที่เฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆพอได้ยิ้มได้หายคิดถึง ให้เวลาช่วงจังหวะชีวิตของเพิ่นได้พักผ่อน ชาร์จแบตให้เต็มที่ กลางเวียงกลางเว็นก็นอนพักผ่อน กลางคืนก็ตาใสเนาะ เคยแสดงนะคะ รายการต่างๆ เพิ่นก็โอ้ เนาะค่ะ รายการต่างๆของเพิ่นก็ออกมาหยังก็มาหาบอสโจขนาด มาถ่ายทำแม่นบ่คะ มาถ่ายทำในโดม มาติดต่อประสานงานเพื่อที่อยากจะให้อุ๋งอิ๋งออกไปในรายการของเพิ่น โดยเฉพาะของทางเวิร์กพอยต์เนี่ย เกือบจะทุกรายการนะคะ ก็มาดีครับว่าซั่นเนาะค่ะ ก็ติดต่อน้องมา ก็ต้องอยู่ที่ว่าน้องจะจัดคิวได้มื้อใดนะคะ เฮาก็จะเห็น แล้วก็ในทางทีมงานของแดนเซอร์เนาะ ที่เพิ่นเข้าไปถ่ายทำในโดม เฮาก็จะเห็น โอ้ มันอลังการเพียบพร้อม เฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆตื่นตาตื่นใจ รักษาสุขภาพไว้ได้ เฮาสิได้เบิ่งในฤดูกาลหน้านี่ บ่ได้ธรรมดาเลย บ่ได้อยู่บ่ได้นอน จักสิตาตูบตาบวมส่ำใดเนาะ เบิ่งคู่มื้อคู่คืน <laughs> เบิ่งความอลังการ โดยเฉพาะช่วงแรกๆ ที่เพิ่นบ่ได้เคยเบิ่ง ถ้ารอเบิ่ง ถ้ารอลุ้นนำกัน พวกเฮาก็นี่คือกำลังใจ แล้วก็การรอคอย เพราะว่าได้ฮักแพง ได้เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และอันใดอันใดที่มันจะม่วนก็คิดไว้ในใจตลอด อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นการถ่ายทำ MV ของน้องมานะ อย่าลืมมาให้กำลังใจนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดที่เฮาเฮ็ดได้ตอนนี้ก็คือกำลังใจ อีหยังก็แล้วแต่เนาะ บ่อยากให้มันเป็นสิ่งบั่นทอนใจ ทุกอย่างราบรื่น แล้วก็สิ่งใดดีๆ ที่พ่อๆแม่ๆแนะนำมา ก็คิดว่าน้องมานะ แล้วก็ที่ทางครอบครัว ทางทีมงานเพิ่นก็สิได้ปรับปรุงแก้ไข พ่อๆแม่ๆก็ต้องขอบคุณเนาะค่ะ ที่มาติดตามน้อง แล้วก็ให้กำลังใจมาน้องโดยตลอด อันมันใดบ่ดีเฮาก็ค่อยๆปรับเนาะ ก็ให้โอกาสทำความเข้าใจกัน บ่โดนบ่นานก็น้องก็จะเป็นขวัญใจ FC ทุกมื้ออยู่แล้วเนาะค่ะ เป็นขวัญใจ FC ก็ยิ่งจะคิดว่าน้องจะมี FC เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ฝากพ่อๆแม่ๆดูแลแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ เอา คุณครูแม่เหมียวก็มาพ้อพ่อๆแม่ๆในยามเช้าของเช้าวันจันทร์ ให้กำลังใจกัน เบิ่งหมอลำ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตการทำงานที่สนุกๆนะคะ เอา มีความคิดเห็นหรือข้อมูลอีหยังก็เว้าไว้ใต้คลิปของคุณครูก็ได้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะคะ ติดตามว่ามื้อนี้ MV จะเป็นแบบใด อย่าลืมเคลียร์โทรศัพท์อยู่เบิดมื้อคือกันนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เอา พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ